ก่อนที่เราจะไปชมคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมของ ทรูมันนี่ Wallet ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มเงินตั้งแต่ 0 บาทจนถึง 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆลองไปเล่นดูได้กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 65 นี้นะ ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนรับเงินฟรีกันนะครับเข้า ทรูมันนี่ Wallet ตัวนี้นะครับมีจำนวนจำกัดด้วยสำหรับใครที่จะรับดูคลิปนี้ให้จบนะรับได้เฉพาะ Android ส่วน iOS ไม่สามารถทำการรับได้นะครับมาดูนะทุกคนตัวนี้นะครับจะเป็นการสุ่มเงินนะครับตั้งแต่ 1 บาทนะครับจนถึง 150 บาทจะมีแอปช่วยด้วยเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับใครนะครับที่รับไม่ทันนะครับเพื่อนๆจะรับเป็นเหรียญแทนนะทุกคนเพื่อถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนว่าแอปที่ผมจะทำการเล่นแล้วก็ทำการใส่โค้ดจะเป็นแอปอะไรนะทุกคนมาดูกันนะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแอป Thai Daily นะครับตัวนี้ซึ่งเป็น app หาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ที่เปิดมานานแล้วสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันแต่ถ้าใครนะครับเคยเล่นแล้วนะทุกคนแล้วก็ถอนแล้วไม่เข้านะทุกคนเพื่อนๆเลิกเล่นไปก่อนนะครับคลิปนี้เพื่อนๆนะทุกคนแค่มาทำการใส่โค้ดแล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะตัวนี้มีจำนวนจำกัดด้วยสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะจะมีรหัสให้เพื่อนๆทำการกรอกอยู่มาดูกันนะครับสำหรับการเล่นของผมนะทุกคนหรือการถอนนะมาดูการถอนกันก่อนนะการถอนนะฮะตอนนี้นะครับผมมีอยู่ 1,60,000 เหรียญนะทุกคนหรือประมาณ 1,000 บาทนะครับตอนนี้ผมก็สามารถถอนได้ปกตินะทุกคนถอนได้ปกตินะครับขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่50 บาทนะครับจะใช้อยู่ที่ 50,000 คะแนนนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับใช้เหรียญอยู่ที่ 1 ล้านเหรียญนะครับถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับแล้วก็ถอนเข้าซิมมือถือก็สามารถทำการถอนได้เช่นกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับเพิ่งเป็นระบบที่เปิดมาใหม่นะทุกคนก็คือสำหรับใครนะครับที่ทำการเชิญเพื่อนนะทุกคน 3 คนสำเร็จนะครับเพื่อนๆถึงจะสามารถทำการแลก50 บาทนี้ได้นะทุกคนโดยใช้เหรียญแค่ 50,000 เหรียญนะมาดูกันนะครับสำหรับการใส่โค้ดของผมนะทุกคนก็ไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลยนะมาดูนะทุกคนจะมีคำว่าโค้ดอั่งเปาอยู่นี่จะอยู่ตรงนี้นะโค้ดอั่งเปานะกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการใส่ของเพื่อนๆนะครับจะมีโค้ดนะครับให้เพื่อนๆทำการใส่ตามนี้ได้เลยแล้วก็สังเกตด้านบนนะครับสำหรับใครนะครับที่ใส่ไม่ทันนะครับจะเป็นรายชื่อนะครับของบุคคลนะครับที่ทำการใส่รหัสแล้วก็จะได้รับเหรียญไปนะครับสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะแต่ถ้าใครใส่ทันเพื่อนๆก็จะได้ True Money Wallet แบบนี้นะครับสูงสุดของผมที่สามารถทำได้นะครับจะอยู่ที่ 30 บาทนะครับ30 บาทแล้วก็ต่ำสุดของผมนะที่สามารถทำได้จะอยู่ที่ 5 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้จะลองใส่ลองดูว่าจะสามารถใส่ได้หรือเปล่าสำหรับใครที่อยากใส่รอดูคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะทุกคนใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ DS 222M นะครับมีแค่นี้นะทุกคน M ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะทุกคน DS 222M นะครับมีแค่นี้นะครับหลังจากนั้นนะให้เพื่อนๆนะครับลองเช็คดูว่าโค้ดของเพื่อนๆใส่ถูกหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการกดคลิกที่แลกรับนะครับกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับมาลุ้นว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมได้อยู่ที่18 บาทนะทุกคน18 บาทนะตรงนี้นะครับก็จะทำการถอนออกมาในรูปแบบ True Money Wallet แล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการรับจะเป็นยังไงนะก็ทำการกดคลิกถอนเงินตอนนี้กดคลิกไปตรงนี้ได้เลยนะครับจะขึ้นเบอร์ Wallet ของเพื่อนๆนะครับตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่ ไปใส่ให้เรียบร้อยลองเช็คดูว่าเบอร์ของเพื่อนใส่ถูกหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดยืนยันการแลกรับนะครับกดคลิกตรงนี้กดยืนยันอีกครั้งนะครับตอนนี้เราก็รอประมาณ 1-3 วันนะครับเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่ได้ทุกคน18 บาทนะครับผมจะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาแล้วก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้เพื่อนรับกันฟรีๆเลยนะสำหรับใครที่อยากรับแล้วก็ ดูเงื่อนไขในการรับด้วยนะครับผมจะทำคลิปแยกด้วยจะแจกทั้งหมดเลยจะแจกคนละ18 บาทหรือเปล่าเดี๋ยวจะรอดูในคลิปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสร้างลิงก์ให้เพื่อนรับกันฟรีๆนะสำหรับใครที่อยากรับก็จะประมาณนี้ละกันนะมาดูกันนะครับสำหรับใครนะทุกคนที่อยากหาคะแนนในแอปไทยเดลี่นะครับพวกนี้นะทุกคนก็จะเป็นข่าวนะทุกคนเป็นข่าวนะครับสำหรับใครที่อยากอ่านข่าวสังเกตด้านขวามือนะทุกคนด้านล่างนะครับจะมีอยู่นะทุกคนเมื่อเราทำการดูครบนะครับจะขึ้น นี่เห็นไหมตัวนี้นะครับกดคลิกรับกันก่อนเพื่อนๆจะได้รับคะแนนแบบนี้นะทุกคนตอนนี้เราก็ทำการถอนเรียบร้อยตอนจะทำการเช็คดูนะครับหลังมีข้อความเข้าแล้วนะทุกคนนี้เห็นไหม ขอแสดงความยินดีนะทุกคนในการถอนเงินสำเร็จนะครับคุณได้รับ18 บาทแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะมาดูกันที่โค้ดอั่งเปานะทุกคนว่าเข้าหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็ทำการแลกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนจะประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่อยากใส่ก็ ใส่โค้ด DS222M ได้นะทุกคนจะประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ได้เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันว่าเพื่อนๆทันไหมนะทุกคนแล้วก็ได้รับเท่าไหร่บ้าง แต่ถ้าใครไม่ทันเม้นใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจกเพื่อนๆอีกและการฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนคนละ1ไลค์สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกันด้วยและกันนะครับโอเคนะครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ